จากคำว่าแฟนไปสู่การเป็นคู่ชีวิตของกันและกันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ด้วยไลฟ์สไตล์ของชายรักชายอย่างพวกเราแล้วเนี่ยโอกาสไปถึงมีไม่ถึง 20%ด้วยซ้ำไป ก็เลยไม่แปลกครับที่หลายคนมีชุดความคิดว่ารักแท้ไม่มีจริงในหมู่เกย์คนที่คิดจะมีแฟนหรือใครที่มีแฟนอยู่แล้ว เราลองมาสำรวจคู่ของเราครับว่าเดินทางมาถึงจุดไหนแล้ว เส้นทางความรักของพวกเราจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วง 7 ระยะทางดังนี้ ช่วงที่ 1 ก็คือช่วงแฟนฉัน เป็นช่วงของโปรโมชั่น ช่วงแห่งข้าวใหม่ปลามัน ช่วงแห่งการหลงใหล ซึ่งช่วงนี้จะแบ่งออกเป็น 3 ระยะ ระยะที่ 1 ก็คือระยะ meeting หมายถึงการที่เราไปเจอคนที่เราถูกใจแล้วอยากได้คนคนนี้มาเป็นแฟน อาจจะเจอจากที่เที่ยวตามแอปหาคู่หรือเพื่อนแนะนำมาใด ๆ ก็ตาม ระยะที่ 2 คือระยะไล่ล่า ตามหาตามจีบ ตามสืบ คือถ้าต่างฝ่ายต่างปิ๊งกันนะครับ ก็เริ่มจะมีการเช็คสถานะกันเกิดขึ้น ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่สนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆอีกช่วงหนึ่งเลยทีเดียวครับ แต่หลายคู่ก็มาถึงได้แค่ระยะนี้ เพราะพอคุยไปคุยมาค้นไปค้นมาก็เจอตอซะละ เช่นเขามีแฟนอยู่แล้วเป็นต้น หรือหลังจากลองคุยแล้ว พบว่าทัศนคติไม่ตรงกันนิสัยแตกต่างกันเยอะเกินไป หรือบางคู่อาจถึงขั้นไปมีความสัมพันธ์กันแล้ว แล้วพบว่าเรื่องเซ็กส์ไปด้วยกันไม่ได้ ก็เลยแยกย้ายกันตั้งแต่ระยะนี้เลย ระยะที่ 3 เรียกว่าระยะฮันนีมูนคือถ้าคุณสมบัติเบื้องต้นผ่านแล้ว ชอบพอด้วยกันทั้งคู่ จีบกันติดแล้ว ตกลงที่จะคบกันเป็นแฟนแล้วรู้สึกว่าต่างคนต่างตกหลุมรักซึ่งกันและกันแล้ว เป็นช่วงที่ต่างคนต่างพยายามทำให้อีกฝ่ายหนึ่งประทับใจใส่ใจกันดูแล take care กันเป็นอย่างดี เธอยอมฉัน ฉันยอมเธอ นัดออกเดทกันบ่อยๆ เป็นระยะ in love ทุกอย่างจะดูดีไปหมด รู้สึกตื่นเต้นเร้าใจ แล้วก็มีความสุขในความสัมพันธ์นี้อะไรอะไรก็เป็นสีชมพูไปหมด ขนาดตดยังว่าหอมสำหรับบางคู่นะครับ อยู่ในระยะนี้หลาย ๆ ปีก็มีครับ แล้วก็ยังหวานกันอยู่ บางคู่ก็หลายเดือน แต่บางคู่ก็มีโปรโมชั่นนี้อยู่ไม่ถึงอาทิตย์ก็ไม่แน่นอนครับ แล้วแต่เป็นคู่ๆไป เป็นช่วงที่มีความสุขที่สุดในระหว่างการมีความสัมพันธ์เนี่ยแหละครับ แต่หลังจากนั้นมันจะเข้าสู่ช่วงที่ 2 ครับ ซึ่งจะมีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไป นั่นก็คือช่วงคู่รัก ซึ่งมี 4 ระยะทางดังนี้ ระยะที่ 4 ก็คือ comfortable คือเมื่อคบกันไปนานๆ พอสมควรถึงจุดหนึ่งแล้ว ต่างฝ่ายต่างเริ่มหลุดหรือปลดปล่อยตัวตนที่แท้จริงออกมา ต่างฝ่ายต่างจะเห็นอีกด้านอีกมุมหนึ่งของคู่ของตนที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ความสวีทหวานนะมันก็ลดลงบ้างเป็นธรรมดาครับ ความใส่ใจในบางเรื่องอาจจะลดลงไม่เหมือนกับตอนที่คบกันใหม่ๆ เริ่มปล่อยตัวตามสบายเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น นิสัยบางอย่างพฤติกรรมบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นจะได้เห็นในช่วงนี้แหละและมันจะนำเราไปสู่ระยะที่ 5 คือระยะของการยอมรับซึ่งกันและกัน ในข้อดีข้อเสียของแต่ละฝ่าย ที่มันเป็นตัวตนของเขาจริง ๆ ดีมากกว่าไม่ดีก็แล้วไปก็ยังไปต่อกันได้ เพราะบนโลกนี้ไม่มีใครที่perfect สมบูรณ์แบบทุกอย่างอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นทิศทางที่ไม่ดีมากกว่าดีเขาก็จะเรียกอีกอย่างว่าเป็นระยะของการอดทนอดกลั้นบางคู่เจอพฤติกรรมแย่ๆบ่อยๆเข้า เริ่มเกิดความเบื่อหน่ายคู่ของตนอึดอัดแล้วก็เก็บความไม่สบายใจไว้ข้างในซึ่งถ้าไม่มีการพูดคุยเคลียร์ใจกันเพื่อปรับหาวิธีแก้ไขแล้ว มันก็จะนำไปสู่ระยะที่ 6 นั่นก็คือ downhill หรือ ความรักขาลงนั่นเอง ความรักที่มีให้กันมันจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ มีปัญหากันทะเลาะกันบ่อยขึ้น รู้สึกไม่โอเคแล้วก็ไม่มีความสุขในความสัมพันธ์ รู้สึกไม่อยากไปต่อ มีความ toxic มีความคับอกคับแค้นใจสะสมมาตั้งแต่ระยะที่ 5 จะนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่าภาวะหมดใจ เบื่อหน่ายแฟนของตัวเอง หรือบางคนเนี่ยนำไปสู่พฤติกรรมการนอกใจแฟนกันเลยทีเดียว ก่อนที่จะเข้าไปสู่ระยะที่ 7 ที่เป็นระยะสุดท้ายซะอีก ระยะที่ 7 มันก็คือระยะเลิกลาหรือ breaking up นั่นเอง จะบอกเลยครับว่าถ้ามันไปไม่ไหวกันจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่มีใครผิดใครถูก มันไม่ใช่ความผิดของใครหรอกครับ ถ้าคุณคิดจะมีคนใหม่ ก็ควรให้มันจบในระยะที่ 7 ไปซะก่อน คือเลิกรากันให้เรียบร้อยเสียก่อน คุณค่อยไปคบคนใหม่หรือว่าหาคนใหม่ แบบนั้นน่ะถือว่าไม่ได้ผิดอะไรครับ เป็นสิทธิ์ของเราโดยตรง แต่ถ้าแอบไปคบคนใหม่ก่อนในขณะที่เรายังไม่ได้เลิกกับแฟนเก่าที่กำลังคบอยู่ปัจจุบัน พอมั่นใจในตัวแฟนใหม่แล้วค่อยกลับไปบอกเลิกกับแฟนเก่าเนี่ย อันนี้ผิดเต็มๆครับ ในฐานะของการนอกใจแฟน ยิ่งในยุคโซเชียลแบบนี้แล้ว การนอกใจแฟนเป็นเรื่องที่ทำง่ายๆมาก แค่ปลายนิ้วแล้วมีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียว ไม่สนับสนุนให้พวกเรามีพฤติกรรมแบบนั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้มีการนอกใจแฟน และไม่แนะนำให้เอาคนที่นอกใจแฟนมาเป็นแฟนด้วย รายละเอียดอยู่ในคลิปอย่าเป็นมือที่ 3 ในชีวิตของใคร ย้อนกลับไปดูได้ครับ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของความสัมพันธ์นั่นก็คือช่วงคู่ชีวิตนั่นเอง แฟนฉัน 2 คู่รัก 3 คู่ชีวิต ตามที่ลุงบอกไปครับ มีน้อยมากครับ ที่จะผ่าด่านจนมาถึงจุดของการเป็นคู่ชีวิตได้ไม่ถึง 20% ด้วยซ้ำไปในกลุ่มของชายรักชายแบบพวกเรา ด่านสำคัญก็คือในช่วงของคู่รักระยะที่ 5 กับระยะที่ 6 เพราะมันจะมีบททดสอบเข้ามาเยอะแยะมากมายในช่วงนั้น แต่ถ้าคู่ไหนผ่านด่านนั้นมาได้ ร่วมมือกันจับมือกันแก้ไขปัญหาอย่างถูกจุด ก็มีโอกาสสูงครับ ที่จะกลายมาเป็นคู่ชีวิตของกันและกัน ดูแลกันจนแก่เฒ่าหรือจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะจากโลกนี้ไป การมีคู่ชีวิตเนี่ยมันดียังไง ถ้ามีเวลาเดี๋ยววันหลังลุงจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ถ้าถามว่ามันจำเป็นต้องมีไหมไอ้คู่ชีวิตเนี่ยตอบได้เลยครับว่ามันก็ไม่ได้จำเป็น แต่ถ้ามีได้เนี่ยก็จะดีมากๆ แต่ถ้าหาไม่ได้หรือมาไม่ถึงจุดนั้นจริงๆก็ไม่เป็นไรครับ ทุกคนที่ผ่านเข้ามาและผ่านออกไปจากชีวิตเราเนี่ยก็คือประสบการณ์ก็คือการเรียนรู้ คือสิ่งที่เข้ามาแต่งแต้มสีสันให้กับชีวิตของเรา คนที่ได้พบเจอคู่ชีวิตถือว่าคุณโชคดีมากๆ หลายคนที่ไม่เคยเจอหรือแม้แต่คนที่ยังเป็นโสดอยู่ มีจำนวนมากกว่าด้วยซ้ำก็ยังเห็นเขายังมีความสุขอยู่ได้ครับ ไม่ได้ลำบากอะไร เราก็ไปใช้ชีวิตในเวของโสดอย่างไรให้มีความสุขก็โอเคนะ เทคนิคของการที่จะพาคู่ตัวเองผ่านด่านที่ 5 กับด่านที่ 6 มาให้ได้นั้นมันก็มีหลายปัจจัยประกอบครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือมันต้องเป็นความพร้อมใจของคนสองคนที่จะต้องจับมือกันเพื่อเดินผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ไปด้วยกัน ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปล่อยมือ หรือไม่พร้อมที่จะเดินต่อในความสัมพันธ์นี้ ยังไงก็ไปไม่รอดครับ เพราะมันจะเป็นความพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว สถานการณ์มันก็จะเลวร้ายลงไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็ไปจบที่ระยะที่ 7 ก็คือเลิกราดี ถือว่าลุงเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ไม่ต้องซีเรียส คนมีคู่ทั้งหลายลองเช็คคู่ของตัวเองซิว่าอยู่ในช่วงไหนระยะไหนกันบ้างแล้ว คอมเมนต์มาบอกความคืบหน้ากันหน่อยนะครับ ใครที่ยังโสดอยู่ก็โสดต่อไปครับ รู้ไว้เผื่อมีคู่ในวันข้างหน้าจะได้เตรียมใจไว้ถูกต้อง ไม่ว่าจะยังไงความรักก็เป็นสิ่งสวยงามครับ และอย่าลืมว่ารักที่ดีที่สุดก็คือรักตัวเองนั่นแหละ ดังนั้นอย่าลืมที่จะต้องรักตัวเองให้มากๆทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่อีกที EP หน้าครับ